ใครที่มีแผนขึ้นเหนือแบบเรานะคะ วันนี้จะมาแนะนำที่พักแถวอำเภอแม่สลองจังหวัดเชียงรายค่ะ Twins farm ค่ะ ขับขึ้นดอยแม่สลองมาเรื่อยๆเลยค่ะ จะเจอรีสอร์ทอยู่ทางขวามือค่ะ ที่พักของเรานะคะอยู่ตรงภูเขาเลย ทางลงอาจจะชันหน่อยนะคะ แต่วิวดีมากเลยค่ะ ที่เรามาก็ต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้ว ตอนดึกๆก็ถึง 17 องศาเลยค่ะ ภายในห้องนะคะ ก็ดูสะอาดตา มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ สะดวกสบาย จัดฟังก์ชันใช้งานได้ดีมากเลยค่ะ ห้องประมาณนี้ถือว่าลงตัวเลยนะคะ สามารถสั่งอาหารแล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟได้ที่ห้องเลยค่ะ ดอยแม่สลองเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องชาค่ะ มาพักที่นี่ก็ได้จิบชาด้วยนะคะ กับบรรยากาศดีๆแบบนี้ฟินเลยค่ะ ที่สำคัญห้องพักทุกห้องนะคะ ไม่ติดกับใครเลยค่ะ นอนดูวิวภูเขาท้องฟ้า สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ เอกลักษณ์ของเขาที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือการเสิร์ฟอาหารในกรงนกแบบนี้ค่ะ มุมสวยๆ อัพโซเชียล เป็นคอนเทนต์ให้เพื่อนๆกดไลค์ได้นะคะ อาหารที่นี่เขาก็อร่อยค่ะ ถ้าใครมีแผนเที่ยวเหนือนะคะ อยากมานอนดอยแม่สลอง ก็ขอแนะนำที่ Twins farm ได้เลยค่ะ จองตอนนี้เขามีโปรโมชั่นดีด้วยนะคะ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ที่ท้ายคลิปค่ะ ไปสักครั้งในชีวิตนะคะ